มีพระสงฆ์รูปหนึ่งท่านชื่อบุตรดา อายุท่านอยู่มาเกินร้อยสิบปี ทำให้วัดป่าใต้แห่งเมืองสระแก้ว
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะฮะพระที่ทุกท่านรอคอยนะครับมาถึงแล้วนะฮะกับเหรียญรุ่นเจ้าสัวพันล้านหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรวัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับพระเพิ่งมาถึงนะครับนะฮะก็เดี๋ยวผมจะแพ็คแล้วก็จะส่งให้วันนี้นะครับพร้อมกับพระขุนแผนนะครับใครที่รออยู่นะครับผมจะส่งให้วันนี้นะครับนะเหลือยอดจองอยู่ทั้งหมดนะครับ ประมาณยี่สิบลุ้นสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามา แกะลังพระเนื้อกันดูดีกว่านะครับนะฮะ นะครับ ขออนุญาตแกะลังดูเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะทำการ คละเนื้อให้ชมนะครับ นี่นะครับ รายการ รุ่นนี้นะครับเขาการันตีนะครับเนื้อเงินในลังสองเหรียญนะครับก็จะมีเนื้อเงินลงยาหน้าหลังลงยาจีวรนะสองเหรียญนะครับ นะแล้วก็การันตีนะครับเนื้อนวะหน้ากากเงินแท้หนึ่งเหรียญแล้วก็เนื้อนวะต่อเก้ารอบอีกหนึ่งเหรียญนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเนื้อ สองเค สามเค เนื้อชนวนเนื้อสตะเนื้อทองทิพย์แล้วก็เนื้อทองแดงนะแล้วก็เนื้อชนวนต่อเก้ารอบแล้วก็เนื้อชนวนลงยารุ่นนี้ไม่มีเนื้อปีกเครื่องบินใครที่ไม่ชอบเหรียญเบาๆแบบปีกเครื่องบินท่านสบายใจได้เลยนะครับตอนนี้เหลือให้จองอยู่ประมาณยี่สิบรุ่นสุดท้ายลูกค้านี่คือรายการแถมยกลัง รายการแถมยกลังนะครับจะมีลูกค้าจองไปแล้วสองเหรียญเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ คือเนื้ออัลปาก้าลงยาแล้วก็เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะมีลูกค้าจองไปแล้วนะครับอ่ะ นี่ครับนี่นะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับขออนุญาตไม่แกะของคุณพี่เขาแล้วกันนะครับนะฮะ นี่นะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาเดี๋ยวให้คุณพี่เขาไปลุ้นเอานะครับ นี่คือสองรายการที่มีลูกค้าจองไปแล้วครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้แล้วก็เนื้ออัลปาก้าลงยาของคุณพี่ยศกรนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูรายการที่ไม่มีคนจองดีกว่านะครับ อันนี้คือเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นพิมพ์ย้อนยุคนะครับ เหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบวัดชนแดนปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับนี่ฮะเป็นเหรียญ เจาะห่วงครับผม อ่ะเดี๋ยวนะฮะเหรียญเจาะห่วงนะครับ นี่ครับเหรียญแบบพิมพ์ย้อนยุคเหรียญโบราณครับสวยๆเลยไหมฮะ เหรียญเจาะห่วงครับนี่ฮะ เดี๋ยวตัดให้ชมครับ นี่สวยๆเลยทองแดงรมดำครับใครชอบแบบนี้ครับ งานคลาสสิกสุดๆครับลูกค้าบอกได้เลยครับงานเจาะห่วงแบบเนี้ยกำลังได้รับความนิยมนะครับ เหรียญนี้รันเลข number ห้าศูนย์เก้านะครับ ห้าศูนย์เก้าด้านหลังต่อโค้ดศาลานะครับแล้วก็ต่อแจกน่าจะเป็นเหรียญแจกทานนะครับ อู้สวย เนี่ยใครอยากได้ครับ เหรียญนี้ครับ อ่าผมเปิดให้ที่สามร้อยบาทนะครับเปิดให้ที่สามร้อยบาทนะครับเหรียญนี้นะใครรับแคปมาเลยนะครับใครรับแคปมาเลยครับเหรียญเจาะหูห่วงแบบนี้ครับเอาให้ลูกให้หลานห้อยได้สบายสบายเลยนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเหรียญสวยแบบนี้ครับ ไม่มีคนเอาผมเก็บได้อยู่แล้วครับสบายสบายครับเหรียญสวยแบบนี้ครับนะฮะ อ่ามาดูทองแดงรมดำอีกหนึ่งเหรียญครับ เจาะหูห่วงสวยๆเลยครับตัวพิเศษด้วยฮะเปิดให้เบาๆแค่สามร้อยครับผม อ่ะมาดูกันครับ อ่ะมาดูกันครับเปิดขึ้นมาครับ เหมือนกันครับผมนะฮะทองแดงรมดำเจาะหูห่วงครับ นี่ครับ เลข number สองเจ็ดหนึ่งครับผม สองเจ็ดหนึ่งดู front ตัวหนังสือครับ สวยๆเลยเปิดให้ที่สามร้อยบาทเช่นกันครับ ใครชอบก็ติดต่อมาครับอันนี้เป็นทองทิพย์ลงยาแดงครับ ทองทิพย์ลงยาแดงครับ อ่ะเปิดขึ้นมาครับ ทองทิพย์ลงยาแดง อ่ะนี่ครับทองทิพย์ลงยาแดงเปิดโอ้โหสวยมากเลยนะครับนี่ฮะเจาะหูห่วงนะลูกค้าสวยนะ งานคลาสสิกครับผม นี่ลูกค้าเห็นไหม งานคลาสสิกครับเจาะหูห่วงครับเห็นไหม เนี่ยสวยนะครับนี่นะสวยนะครับเห็นไหมครับ นะโอ้โหอันนี้เลข number หนึ่งหนึ่งสี่ครับ ทองทิพย์ลงยาแดงแรงฤทธิ์สวยมากๆครับนะลูกค้าดู สวยจริงๆครับเห็นไหมฮะอ่ะเดี๋ยวตัดให้ดูเลยนะครับ นี่ตัดให้ดูเลยครับเดี๋ยวจะว่า ทำไมไม่ตัดให้ดูนะครับนี่ ลูกค้าเห็นไหม เห็นไหมครับสวยไหมครับ สวยนะครับเห็นไหมฮะ นะครับสวยครับนี่สวยเลยครับยาแดงที่สวยเลยองค์นี้เปิดให้ที่สาม ร้อยห้าสิบบาทครับอ่า ทองทิพย์ลงยาแดงเหรียญนี้สวยๆเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใคร โอนก็มีค่าส่งห้าสิบบาทนะฮะใครเก็บปลายทางก็มีค่าส่งเจ็ดสิบบาทครับนะฮะ อ่าอีกองค์นี้เป็นอัลปาก้าซาตินลูกค้านี่ อัลปาก้าซาตินอัลปาก้าซาตินครับ อัลปาก้าซาตินครับอ่าเปิดขึ้นมาครับ คลาสสิกอยู่แล้วครับงานซาตินนะไม่ต้องห่วงครับเปิดขึ้นมาโอ้โห อัลปาก้าซาตินลงยาจีวรครับ เหรียญนี้ถ้าไม่มีใครปิดผมต้องเก็บแล้วแหละนะครับ นี่ลูกค้าดูครับตอกนำฤกษ์ด้วยครับนะฮะ ขาดูครับ ดูเหรียญก่อนครับ ดูเหรียญก่อนนะฮะ นี่ครับ ด้านหลังเป็นโอ้โหนี่ครับ ดูตอกนำฤกษ์ด้วยลงยาจีวรแบบนี้หน้าสวยๆอย่างนี้ครับนะฮะ พิมพ์ย้อนยุคหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับเหรียญทูนเก้าปีสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ นะฮะโอ้โหโอ้โหลูกค้าด้านหลังครับ เลขสี่สิบสี่ครับเลขตองครับโอ้โห นี่ฮะ โอ้โหใครอยากได้ครับเหรียญนี้ฮะเปิดให้ที่ห้าร้อยบาทครับ นะฮะใครรับแคปมาเลยครับห้าร้อยบาทครับเอาปากกาซาตินลงยาจีวรตอกนำฤกษ์เลขสี่สิบสี่เอาไปที่ห้าร้อยบาทครับมา ใครจะรับติดต่อมาเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูเช็คก่อนนะครับอ่า เขาการันตีเนื้อเงินในลังสองเหรียญนะครับ ไม่มีมัดยางนะครับเช็คก่อนเพื่อความมั่นใจนะฮะเพื่อความมั่นใจเนาะ โอเคนะครับ ไม่มีการทำตำหนิเนื้อเงินนะครับงั้นผมขออนุญาตคละเนื้อเลยนะครับทำการคละเลยนะครับอ่าเพื่อความชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลครับรับรองว่าลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านนะครับมีสิทธิ์ได้ลุ้นเนื้อเงินกันทุกคนครับผม นะฮะเนื้อเงินสองเหรียญนี้จะอยู่กับใครอยู่กับใครผมก็ดีใจด้วยครับมา ตอนนี้เหลือแค่สองอ่ายี่สิบลุ้นนะครับเหลือแค่ยี่สิบลุ้นนะครับเปิดแบ่งปันที่ลุ้นละสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทเนาะใครรับหนึ่งลุ้น มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับใครรับสองลุ้นก็มีค่าส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าใครรับสามลุ้นขึ้นไปนะครับพร้อมโอนนะครับส่งฟรีในราคาเก้าร้อยบาทครับสามลุ้นเก้าร้อยบาทโอนส่งฟรีนะครับใครจะเก็บเงินปลายทางก็มีค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทเหรียญมีชีวิตสวยๆแบบนี้นะครับไม่เล่นไม่หาก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรนะครับจัดสร้างน้อยด้วยครับลูกค้านะครับเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย เหรียญในโลกเท่านั้นครับผมนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปแปะนะครับหมายเลข number นะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับ
ผมได้ทำการแปะหมายเลข number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับใครที่สั่งจองไว้แล้วก็เลือกเบอร์ไว้แล้ว ผมก็จะหยิบส่งให้ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เลือกเบอร์ ผมขออนุญาตหยิบส่งให้เลยเนาะนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเลือกเบอร์นะครับ ที่ยังไม่ได้สั่งจองนะครับ อยากรู้ว่าเหลือเบอร์ไหนบ้างนะครับ เหลืออยู่ ยี่สิบเอ็ด ลุ้น ยี่สิบเอ็ด เบอร์สุดท้ายนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับดูเบอร์ที่ใช่ ดูเบอร์ที่ชอบไว้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาเนาะ นะครับ ใครที่สั่งจองไว้พร้อมกับพระขุนแผน ผมจะจัดส่งให้วันนี้ครับนะครับ เพื่อความ รวดเร็วนะครับ เพราะว่ารอพระกันมาหลายวันนะครับ รุ่นนี้ก็ปลุกเสกสองวาระนะครับ วาระที่หนึ่งเขาปลุกเสกพร้อมพระขุนแผนนะครับ วาระที่สองเพิ่งปลุกเสกไปเมื่อวันก่อนนี้เองนะครับนะเดี๋ยวเรามาดู รายการแถมยกลังกันอีกสักรอบนะครับ อ่านี่คือเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ อัลปาก้าซาตินนะครับ ตอกนำเลิกครับลงยาจีวรครับ เลขตองสี่สิบสี่ครับ อัลปาก้าซาตินเหรียญนี้ก็เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทครับ อันนี้คือทองทิพย์ลงยาแดงครับ หูเจาะห่วงครับ ใส่หูห่วงเจาะห่วง เลขหนึ่งหนึ่งสี่ครับ ก็เปิดไว้ที่ สามร้อยห้าสิบบาทตอกแจกนะเป็นเหรียญแจกทานนะครับ แล้วก็ ทองแดงรมดำเหรียญนี้ครับ เลข อะไรเนี่ย เลขห้าศูนย์เก้านะครับ สวยๆคมๆแบบนี้ ตอกแจกนะครับ ก็เปิดไว้ที่สามร้อยเช่นกันนะฮะ เป็นหูเจาะห่วงนะครับ ทองแดงรมดำเหรียญนี้ครับ เลขสองเจ็ดหนึ่งครับ นี่หน้าสวยๆคมๆแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ ก็เปิดไว้ที่สามร้อยบาทตอกแจกนะครับ หรือใครจะรับรายการลุ้นนะครับ รายการลุ้นก็ลุ้นละสามร้อยบาทนะครับ เหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดลุ้นสุดท้ายนะครับลุ้นละสามร้อยบาทนะครับ มีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ใครรับหนึ่งลุ้นนะครับ ใครรับสองลุ้นก็มีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ส่วนใครรับสามลุ้นนะครับ พร้อมโอนเงินนะครับเก้าร้อยบาทโอนส่งฟรีนะครับ ใครไม่สะดวกโอนเงินเก็บเงินปลายทางได้ครับ โดยเก็บเงินปลายทางก็จะมีค่าจัดส่งนะครับเจ็ดสิบบาทนะครับ รับทราบกันทุกคนทุกท่านนะครับ ใครอยากทราบว่าเหลือเบอร์ไหนอะไรยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ ผมจะแจ้งทางไลน์หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนกับเหรียญเจ้าสัวพันล้าน หลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรอายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ